สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเพื่อนๆ ต่อถุงกระเป๋ากางเกงยีนนะคะ กางเกงยีนตัวนี้นะคะ ถุงกระเป๋าสั้นนะคะ เราก็จะมาทำการต่อให้มันยาวขึ้นนะคะ ต่อแค่ไหนอยู่ที่ ลูกค้าต้องการนะคะ หรือ ตามความ สวยของช่างมองประมาณนั้นนะคะ เริ่มแรกให้เลาะด้านข้างนะคะ เปิดถุงกระเป๋า ราคางานนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่50 60 70 80 อะไรก็ว่าไปนะคะ พอเปิดถุงกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เอาไปรีดให้มัน เรียบขึ้นนะคะ เลาะเหมือนกันสองฝั่งนะคะ รีดให้เรียบขึ้นแล้วก็ หาผ้าสีใกล้เคียงนะคะ มาเพื่อที่จะเอามาต่อ ใช้ผ้าวางทาบประมาณนี้นะคะ วางตำแหน่งของกระเป๋าให้ดี ลอกก้นขึ้นมานะคะ ลอกสัดส่วนของมุมก้นแล้วก็ ตัดนะคะ อันนี้เป็นผ้าสองชิ้นนะคะ เราต่อสองตัวนะคะ มันก็เลยดูหนาไปนิดนึง ตัดแต่งมุมกระเป๋านะคะ ให้ ออกมาเป็นทรง ตรงนี้ก็ตัดตรงได้เลย นี่นะคะ ผ้าไม่เท่ากัน ตัดแต่งอีกนิดนึงนะคะ มาดูที่ถุงกระเป๋านะคะ เราจะตัดให้มันเป็นแนวตรง ถ้าเราไม่ตัดให้มันเป็นแนวตรงนะคะ มันจะทำให้เราทำงานยากขึ้นนะคะ ถ้าตัดแนวตรงเราจะต่องานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะ เอาผ้ามาลองวางทับดูนะคะ พอได้ที่แล้วก็ต่อกันได้เลย การต่อนะคะตะเข็บ จะต้องอยู่ด้านในเวลาที่ เราล้วงกระเป๋านะคะ ความกว้างของตะเข็บก็ ประมาณเซนหนึ่งนะคะ ถ้าเราเปิดรูกว้างเราก็จะต่อง่ายนะคะ แต่ถ้าเราเปิดรูแคบเราก็จะทำให้เราต่องานยากนิดนึงนะคะ พอต่อเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาไปโค้ง การโค้งนี่ก็ เอาแค่ริมริมผ้านะคะ ตลอดแนว จากนั้นนะคะ เราจะมาเย็บปิดก้นกระเป๋ากัน เย็บตรงนี้ก็ไม่ต้องตะเข็บไม่ต้องใหญ่นะคะ เอาแค่ประมาณ1ตีนผีนะคะ แล้วก็กลับ ทับคิ้วนะคะ ราคางานของเราแปะอยู่หน้าเฟซคนซ่อมผ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ราคาอะไรเท่าไหร่ก็เข้าไปดูได้นะคะ หรือถ้าใครสนใจอยากจะส่งงานมาซ่อมนะคะ ก็ติดต่อเฟซพี่สาวเราได้เลยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ชื่อเฟซ แปะอยู่หน้าเพจนะคะ หน้าเพจเทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ ถ้าใครสนใจส่งงานไปซ่อมก็ติดต่อเขาได้โดยตรงเลยนะคะ การทำงานก็เหมือนกันนะคะ ฝีมือเหมือนกัน แต่พี่สาวเราจะไม่ได้รับเกี่ยวกับงานตัดนะคะ จะทำแค่งานซ่อม ต่อถุงกระเป๋าเสร็จก็ยึดเลยนะคะ ยึด ด้านข้าง แล้วก็โค้งเก็บความเรียบร้อยของงานนะคะ ทับคิ้วนะคะ ทับคิ้วลงมาให้ถึงรอยเดิมตามที่เราเลาะออกทีแรกนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ถุงกระเป๋าประมาณนี้นะคะ สองข้างต้องเท่ากันนะคะชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ